โอเคครับ ก่อนเราจะไปเล่นภายในเกมนะ เรามาดู Equipment นะครับ ที่ผมใส่ให้กับ Super Saiyan Rose ก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะ โดยทั้ง สาม ชิ้นนี้เนี่ยผมจะเน้นไปที่ Special Move เป็นหลักนะครับ ก็คือความรุนแรงของ Special Move นั่นเองนะ ชิ้นแรกเนี่ยจะได้ความรุนแรงของ Special Move นะครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะ โอเค แล้วก็อันที่สองนะครับ ที่เป็นรูปโกคูเซียบูนะครับ ก็จะได้ Special Move อีก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะครับ ที่ drop ใน PVP ซีซั่นนี้นะครับ ก็จะได้มาอีก เก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ โอเค แล้วก็ดูตัวอื่นไปด้วยเลยเนาะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะ โอเค ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับ ว่าความรุนแรงของ Special Move นะครับ ที่เพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันจะแรงขนาดไหนนะ เดี๋ยวเราไปดูกันใน PVP Mode กันเลยแล้วกันนะครับโอเค คู่ต่อสู้เกมแรกก็ทำทีมมาได้ค่อนข้างดีนะครับ มีตัวละครเก่งๆเยอะด้วย โอเค เราใช้เป็น สาม ตัวนี้นะครับ โอเค เปิดเกมมาเจอเทวดาวาโดส กับโกจิต้าแดง หลบไปก่อน ต่อยต่อยต่อยครับ อืม หลบ โอเค หลบสวย บัสอาร์ตไปครับ เขามีเบจิต้าก็อดเลเจนด์ สไตล์ไปอีก โอ้ มาแล้ว เบจิต้าก็อดเลเจนด์ โดนผลักออกมาครับ แล้วยิงมาเลย สลับโกคูรับ ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ โอ้ย แย่แล้วโดนครับ โอเค สลับโรเซ่ ฟึบ หลบได้ครับ นี่ไงยิงอัดท้องไป แล้วก็บาสซ้ำไปครับ โอเค หลบเหรอ เขากดคาร์ดเขียวนะ เราสไตล์ไปเลยครับ เขากดเมนอีก กดทุกอย่างที่มีอ่ะ นี่ไง ติดเลือดออกไปซะ ไหลครับ เลือดไหลไปดิ ฟื้นเลือดเหรอ นี่ไง ฟื้นหนึ่งหมื่นลดสองหมื่นไง ขาดทุนอ่ะ สไตล์ไปอีกครับ นี่ไงฉันได้กำไร ช้าดีกว่ารอการ์ดฟ้าครับ โอ้ มาพอดี โอ้โห โอ้ แล้ว โอ้โห สองใบเลยเหรอ นี่ก่อนหนึ่งแรก ดันไหมครับ อืม แล้วก็หลังคลื่นเต๋า แรงขนาดไหนวะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห แรงนะ กับตัวละครเซนไคที่มี status ค่อนข้างจะถึกแล้วก็อึด ก็ได้อยู่ โอเค เกมนี้เราควรระวังเจ้าโรเซ่นะ เขาแปลงร่างแล้วครับ สไตล์มาหลบ กระแทกไหมครับ โอ้โห อ้าว กดเมนอย่างนี้พลาดแล้วครับ โดนเต็มๆ นี่ไง โอเค สไตล์ต่อครับ อืม สไตล์อีกหนึ่งทีครับ โอเค เราต้องสลับเอาโรเซ่มาเล่นอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็พลังคลื่นเต๋า โอ้โห รถไหลเป็นข้อครับ ไอตัวข้างนอกก็โดนค่อนข้างแรงครับ สลับโกคู โอเค กดเมน ถอยมาก่อน โอเค บัสไปครับ กระดึ๊บ โอ้เขากดการ์ดเขียว ต่อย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  นี่แน่ ปึ๊บโอ้หลบสวยครับเรียบร้อยสไลด์ไปต่อเรื่องอืม สลับมาโดไลซิ่งแล้วเลยแล้วกันนะ โอเคเขาสลับเป็นบิจิต้าก็อต legends เอาการ์ดฟ้าไปก็นี่ไง คิดไม่ถึงหรอก พอเราใช้ไปสองใบแล้ว เดี๋ยวโอ้โหไม่ใช่เหรอมัน เก่งจังวะเออโดนดันออกมาโอ้โหร้ายกาจ กระดึ๊บโอเคสไตล์ไป แตกครับ บัสอาร์ตไปเลยเอาโดนโดน เอาอีกหนึ่งทีไหมล่ะ นี่แน่ บัสบีครับ โอเคกดเมน สไตล์ไปก่อนนะให้หนึ่งใบ โอเคแล้วก็กด ปิดบัญชีเลยลำดาบโอ้โหสลับ ฟัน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 กระบวนท่าที่หนึ่ง ฮึบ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 อือ เรียบร้อยแรงอยู่ หลบครับโซพานิเชอร์เหรอ
おまたそろそろ終わりにしましょうか。
กดเมนครับ โอเค ตายไปต่อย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 ครับ กดการ์ดเขียวลดเวลาเปลี่ยนตัวเพื่อน หลบ ตายไปอีก เรียบร้อยเกมแรกโอ้โหสวยจัด นี่ไงเทวดาวาโดส
意外と楽しめましたね。
ว้าวเกมนี้เป็นเอ้ยแปลกดีฮะเป็นมาจินบูซาก้าแซดนะครับเอาว่ะ มาเจอกับโลเซของเราหน่อย โอเคเริ่มเกมมาเจอเป็นบูอ้วนล็อกการ์ดก่อนกดการ์ดเขียวเพิ่มความโมโหโกธาก็แล้วพุ่งมาทำไมโดนนะครับ
お見せしましょう。
ชาร์จบัสอีกครับแล้วการ์ดรีเสร็จแล้วครับ แต่ต่อเนื่อง นี่ไงเจอกระทาฟาดหัวสลับโลเซครับฟันต่อติดเลือดออกไปสิเลือดไหล นี่ครับโอ้โหสลับบูครับก็บูทั้งสามตัวนี่นะ โอเคมีบูเตี้ยบูผอมบูอ้วนนะครบเลย อุดมสมบูรณ์จริงๆ ฮึบ ยังไง ไปเปิดหน่อยดิไม่ยอมเหรอ โอเคโดนไปซะ นี่ไงอุ้ยโดนบูเด็กด้วย โอ้โหโคตรแรงอ่ะ ฮึบ สลับพาโดสโอ้โหไม่ทันครับโดนต่อยอือ แล้วจากบูเด็กเป็นบูอ้วนครับมาต่อเนื่อง แล้วต่อยต่อครับโอ้โหต่อยผู้หญิงเหรอไอ้อ้วนโอเคเขากดเมนฟื้นเลือดมา แล้วก็ต่อยจบคอมโบครับโอเคแล้วเราก็ไล่กระแทกไปกระดึบโอเคสไตล์ต่อเนื่องเอาล่ะได้เวลาแล้วตัวโปรดอันดับหนึ่งของเกมมาแล้วครับ โกจิต้าบลู สไตล์ไปอีกโอ้โหล่วงเลยครับสองใบพอความหล่อเท่นี้มันคมไงมันกล่อคมบาดใจ โอเคเขาแล้วแกล้งหลับแล้วเขาก็แกล้งตื่นครับแล้วหลบ ต่อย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  ต่อยไปอีกไง พลังขึ้นเต่าหลบได้ครับบาสมาครับโอ้โหโดนต่อยกลับบ้าเอ้ย สลับโอเคสไตล์ต่อเนื่อง นี่แน่ สไตล์บีครับอือหือ เลือดไหลไปซี่ไม่ไหลเหรอเขามี buff ป้องกันสถานะเราไม่มีการ์ดเขียวครับ สลับมาโดสก่อนโอเคเขาสลับบูอ้วน จังหวะนี้ถอยออกมาเอาได้การ์ดเขียวแล้วเก็บไว้
そろそろ終わりにしましょうか。
กดเมนเพิ่มเลือดครับ ปึ๊บ ปาชนไปก่อน เขาหลบไหมไม่หลบอ่ะโอเคเราหลบ เขาต่อยไม่โดนบาสไปครับ สลับโกจิต้าบลู มาแล้วจ้าเตะไปก่อน อีกหนึ่งหมัดไหมล่ะนี่ไงเออหมัดแดงแรงฤทธิ์สลับโลเซนี่ไงตายไปซะด้วยพลังคลื่นเต่าของฉันระเบิดปรมาณู โอ้โหล่วงโอ้โหบู บูตัวนอกสนามเลือดหมดหมดเลยนะโอ้เขากดเมนครับล็อกการ์ดเราอีกเรากดเมนกลับมาดิ วัดกันไหมล่ะ วัดกันไหมล่ะ นี่แน่ หลบโอ้ยหน่วงหน่วงโอเคตายไปซะ รำดาบอือหือ เรียบร้อยชุบชับชุบชับ เออระเบิดกลางอากาศแล้วก็ เอาดาบเสียบมือเก็บเข้าฝักไงแต่ว่าชักออกมาเป็นเคียวนี่ยาวใหญ่หมุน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 สะบั้น อือฉีกอากาศ เรียบร้อยครับ ได้จบ Legendary Finish ด้วยนี่ไงหล่อเท่ โอเคเราเจอเป็น Fusion Warrior นะแต่ทำไมเขาไม่เอาเคฟล่ามาใช้นะ หรือยังเปิดไม่ได้ยังไงกัน โอเคเราเป็นเทวดาครับรับศึกกับโกจิต้าอีกแล้วสไตล์ไปก่อนโอ้โหโดน ควงหมัดมันก็ตีศอกไปเออเขาไม่ได้ตีเข่าไม่ใช่เหรอวะ โอเคบัสมาหลบ ถอยมาก่อน โอเคโดนครับจังหวะนี้เองสลับ ฟันดาบอืมติดเลือดออกไปซะ แล้วก็มาก็ เปลี่ยนตัวมากันบ่อยจังเลยเอาดิไปกินนี่ไงไม่ไหวหรอกไม่ไหวหรอกมันแรงแรงมาก โอเคเขาหิวเลือด โอ้โหสองใบเหมือนมีอะไรเกิดขึ้นอะไรกันนี่ ปะโทกระดึบโอเคเอาไปอีกรอบนึงมาล่ะนี่ไงสไตล์ไปต่อครับ แกน่ะไม่ไหวหรอกพลังคลื่นเต่าอีกหนึ่งครั้งนี่เป็นคนแรกที่โดนพลังคลื่นเต่าถึงสองครั้งติดแต่ยังไม่ตายอย่างนั้นเหรอ หลบครับ สลับบาโดสขอแปลงร่าง สไตล์เลยแล้วกันนะ โอเคชนกัน ปึ๊บโอ้โหเก้าสี่ห้าอ่าได้เยอะได้เยอะอยู่ เตะออกไป โอเค strike cancel อ่ะจึ๊บ ไหลกระแทกเอ้าผิดแผนโดนเขากระแทกกลับมา โอ้แรงมาก โอ้โหใจเย็นใจเย็นก่อน โอเคสลับ แต่ว่าเหมือนจะไม่เกิดผลแล้วเขายิงการ์ดฟ้ามาครับ ไม่เจ็บไม่คันอะไรสักนิดมันพูดไปงั้นแหละโอเคโดนอยู่ สไตล์ต่อเนื่องครับ นี่แน่โอเคไปต่อ อ้าว ทิ้งเพื่อนเหรอปล่อยเพื่อนตายอย่างนี้ได้เหรอตายไปซะ โอเคครับเขาเหลือสองตัวแล้วนะ กด main ability ครับฟื้นเลือดมาค่อนข้างเยอะเลย โอเคชนกันเฉยเลยว่ะคิดว่าเขาจะ cancel ตรงกลาง ฮึบโอ้โหแปดแปดเก้าแปดแปดศูนย์ฮัลโหลโอ้ดวงจะจัดดวงมาจัดจัด ซ้ายไป นี่ไง บัสอาร์ครับ โอ้โห คีหมด สลับวาโดส บัสต่อครับ สลับโรเซอีกทีนึงครับ โอเค อ้าวแกเปลี่ยนอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ สไตล์อีกหนึ่งทีครับ โอเคงั้นก็จงหายไปซะเถอะ ไลซิ่งแล้วครับ โอ้โห การ์ดเขียวมาพอดีครับ นี่ไง เตะ ทุบ โอ้โห มันเดาได้อีกแล้วอ่ะ อะไรกันนี่ วันนี้ไม่ใช่พันของฉัน กดเมนเลย เขากดเมนเหมือนกันนะ เอาว่าวัดกันตัวตัวไง มาดิ อึ๊บ หลบครับ อืม ไม่ลานแล้ว แกตายซะเถอะ ระบำดาบ ชึบ ชอบชอบชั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 บยกขึ้น แตก โอ้โห ไม่ตาย อะไรกันนี่ เอาบาสชนไปก่อน โอ้แย่แล้ว แย่แล้ว เออ โอเค สลับโกจิต้า รับ damage น้อยลงหน่อยครับ หัวเอาให้ ครึ่งหลอดเปล่า โอ้แรง สไตล์ไปเลย โอเค <laughs> ทำอะไร ทำอะไร พอหนุ่ม กดเมน เอากดออก โอเคครับ จี จี เป็นไร โอ้โห ซุงโกคูล้วนเลย ซุงโงกุล แล้วก็เป็นทีมที่เพิ่มเลือดสองตัวเลยนะ โอเค โอเค เขาเอาสีน้ำเงินมาสองตัวเลยนะ เสร็จวาโดสครับ ผู้หญิงคนนี้มันร้ายครับ โอเค เอาโดนหลบได้เหรอ แย่แล้ว โดนมาก่อนนะ แต่เรามีตัวขัด cover สองตัว โอเค ใบต่อไปแหละ ใช่แน่ๆ เออ หน่วง หน่วง ตัด combo อ่ะ โอ้แย่แล้ว โอ้โห อีกทีนึง โอ้โห ตัดคูณสอง อะไรกันนี่ โดนตัดคูณสองเลย สไตล์ไหมครับ แต่ว่าเราเป็นสีเหลือง แค่นี้ยังอ่อนหัดอยู่นะ ไปหยอกไป โอเค คู่ต่อสู้ นิ่งไปแล้วบัสไปครับ โอเค เขาน่าจะแปลงร่าง จังหวะนี้ เอ้า โอ้ มันหน่วงจัง โอเค แปลงร่างแล้ว สลับวาโดสไล่กระแทกไปโดนครับ สไตล์ต่อเนื่อง เอาละได้เวลาแล้ว มาแล้วครับ ตัวจี๊ด นี่มาถึงก็ลดเลือดคู่ต่อสู้ครับ เลือดไหลติ๋งติ๋งติ๋ง แกจะมี buff ก็เถอะ แต่ว่าฉันล้างได้เว้ย นี่ไง ละการฟ้าสองใบแบบนี้ ไปก่อนใบแรกครับ อืม แต่ว่าน่าจะลดน้อยนะ เขามีตัว buff เลือดสองตัวนะ ว่าละ แล้วเป็นเซนไคด้วยครับ ตัวนี้ โอเค อีกหนึ่งใบแล้วกัน แกโดนไปสองใบติดแล้วนะ นี่ไง ก็ต้องมีเจ็บจี๊ดกันบ้าง โอเค ครึ่งหลอดแล้ว หลบ สลับมาโดส สไตล์ หลบ โอเค สวย สไตล์ไปครับ น่าจะตายละ สลับกูจิต้าเลย จังหวะนี้ บาสไปครับ ชาร์จ โอเค สไตล์ไปต่อเนื่อง โอเค เหมือนจะไม่เอาไม่ลงว่ะ หนามากอ่ะ มันเป็นตัว buff เซนไค buff สามตัวแล้วเลือดสองตัวเลยนะ สุดจัด สลับอีกทีนึง ตายไหมล่ะ นี่มันก็ต้องตายสิ แม่จะถึกไปไหน กด main โอเค ลาก่อน สไตล์ไปครับ นำลองด้วยเลือดไหลไปก่อน สไตล์ไปอีก เลือดไหลไปอีก โอเคลำดาบ อืมชับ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 แล้วก็ ลำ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  อู้แรงแรง สลับวาโดสอึ๊บ ยังไง เอ้ย นิ่ง นิ่งจัด โอเค เขากดการ์ดเขียว โอเค เราสไตล์ไปสุดทางเลย โอ้โห โดนหลบได้ครับ โดนต่อย โอ้โหแรงแรง พลังคือเต่าสลับเลยครับ จังหวะนี้ ปึ๊บ ไม่เป็นไร ไม่แรงมาก ไม่เจ็บ โอเคเขาสลับโกคูกด main ครับ ได้การ์ดฟ้ามาหนึ่งใบ กระดึบ โอเค บัสไปครับ อ้าว โดน โดนแล้วล่ะ บัสไปอีกครับ ชืบสไตล์ไป โอเคไหลซิงรัดไปเลยครับ ลูกรักของผม โอ้หน่วงหน่วงอะไรขนาดนี้ มีการ์ดฟ้าครับ เลือกการ์ดฟ้า บัสไปครับ ทุบมาเข้าไปทุบข้างหลัง เตะไปที่หน้าอีกหนึ่งทีครับ โอ้โหแล้วเดาไม่ถูก ลาก่อน ลาก่อนปึ๊บ สามประสาน ล่วง โอเค เหลือเจ้าซุปเปอร์เชียสามตัวเดียวนะ กด main เลยครับ โอเค เดินไปใกล้ๆครับ กดเลยละกัน เอาเรียบร้อย จังหวะนี้เราได้ครับ ต่อย นี่ไง Legendary Finish ไม่กดออกด้วยอ่ะ สวย ปิดเกมแบบนี้ มีที่เดียว ฉีกอากาศ อย่า เรียบร้อย พลังคลื่นเต่า สถานโลกัน ชาร์จแบบเต็มพิกัด ยิงแล้วมุมกล้องหมุน ฟิว ตูม <laughs> โอเค สวยครับ จบด้วยลูกรักของผมแล้วกันเกมนี้ เรียบร้อยครับ โอเค จี จี ครับ